ครับสวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจช่างยศนะครับก็มาแก้ไขนะครับ รีโมทนะครับ Toyota อัลติส นะครับ 1.6 นะครับ ของเดิมลูกค้ามีรีโมทกันขโมยมาแล้วนะครับเคยติดมาแล้วนะครับแต่ว่ารีโมทเดิมเสียนะครับเราก็ได้รื้อ ออกให้นะครับแล้วก็ทำการติดตั้งชุดใหม่เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นของที่รื้อออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกุญแจตัวใหม่นะครับ กุญแจตัวใหม่เนี่ยเป็นกุญแจพับนะครับได้2ดอกแบบนี้นะครับสวยๆนะครับ สามารถกด นะครับล็อกได้ ปลดล็อกได้นะครับ ล็อกเงียบได้นะครับ กดเปิดได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ กุญแจตัวนี้เป็นกุญแจพับนะครับก็ กดนะครับเด้งออกมา กดปุ่มนะครับพับเก็บดอกได้นะครับ สามารถไขได้รอบคันนะครับเหมือนเดิมนะครับ ไขล็อกนะครับ ไขเปิดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองไขเปิดฝาท้ายหน่อย นะครับ ไขได้ทุกจุดเหมือนเดิมนะครับ ใส่กุญแจเข้าไปนะครับไข นะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูระบบสตาร์ทกันนะครับ ก็เสียบกุญแจเข้าไปครับ บิดสตาร์ท สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับดูจากวัดรอบ อ๋อคันนี้ไม่มีวัดรอบนะครับแต่ได้ยินเสียงอยู่นะครับ ดับเครื่องนะครับ สตาร์ทใหม่ นะครับได้ยินเสียงเครื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวเข้ามาทดสอบล็อกจากด้านในให้ดูนะครับ เข้ามาเสียบกุญแจนะครับ สตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ปิดประตูนะครับ กระจกขึ้นนะครับ กระจกขึ้น นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบรีโมทจากด้านในให้ดูนะครับ กดตอนนี้ดับเครื่องนะครับ สังเกต central lock นะครับ ล็อก ปลดล็อก นะครับสามารถล็อกแบบเงียบได้นะครับก็คือตัวล่างนะครับนี่ตัวนี้นะครับสีแดงๆกดทีนึงนะครับ ล็อกแบบเงียบ เปิดก็จะเงียบนะครับ ล็อก เปิดนะครับ เวลาจะใช้งานนะครับกุญแจพับให้คงทนนะครับอยู่กับเรานานๆนะครับ ประคองนะครับเวลาก้านดีดขึ้นมาให้เราเอานิ้วช่วยประคองนะครับอย่าให้เขากระแทก เนี่ยนะครับแบบนี้ไม่ควรทำนะครับต้องเอานิ้วรับนะครับกดปุ๊บให้เด้งมาโดนนิ้วเราค่อยๆปล่อยนะครับจะยืดอายุนะครับตรงเดือยปุ่มกดนะครับเวลาสปริงแรงๆมันดีดนะครับบ่อยๆเข้า ไอตัวเดือยนี่หักนะครับท่านจะพับเก็บดอกไม่ได้นะครับ ช่างยศก็จะแนะนำลูกค้าประจำนะครับว่าถ้าอยากให้รีโมททนนะครับก็ต้องทำแบบนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องทำใหม่บ่อยๆนะครับ อันนี้ลูกค้าก็จะได้กุญแจแบบนี้2ดอกนะครับ อีกดอกหนึ่งก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ผมเอาไว้ข้างนอกรถ เอาให้ดู นะครับ นะครับ ลูกค้าจะได้กุญแจแบบนี้2ดอกนะครับก็จะใช้งานได้เหมือนกันทั้ง2ดอกนะครับ ปลดล็อกนะครับล็อก นะครับ อันนี้จะเป็นล็อกเงียบนะครับปลดล็อกก็เงียบนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งกุญแจ แล้วก็ทดสอบนะครับ เดี๋ยวพอเราเสร็จ จากตรงนี้นะครับเราก็จะทำการวัดค่า CCA ของแบตเตอรี่นะครับว่าแบตเตอรี่คันนี้นะครับ CCA อยู่เท่าไหร่นะครับค่า CCA เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับในการที่เราจะต้องมานั่งวัดนะครับค่า CCA ก็คือค่าที่นำไปใช้ในการสตาร์ทนะครับหรือว่าการที่เราจะใช้แบตได้นานแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่ค่า CCA นะครับถ้าค่า CCA เยอะ นะครับมันก็จะสตาร์ทติดง่ายนะครับแต่ถ้าค่า CCA น้อยน้อยกว่าที่กำหนดนะครับมันก็จะ สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ อันนี้เราตรวจเช็คให้ฟรีนะครับค่า CCA นะครับแล้วก็ ไดชาร์จนะครับดูว่าโวลต์ของไดชาร์จเนี่ย ต่ำกว่า13ไหมนะครับ ก็คือถ้าโวลต์ต่ำกว่านะครับมันก็จะชาร์จได้ไม่ดีนะครับถามว่าชาร์จไหมมันชาร์จแต่บางทีมันอาจจะชาร์จไม่เพียงพอสำหรับแบตนะครับ ไดชาร์จที่ดีต้อง 13.3 ขึ้นไปนะครับ14 กลางๆนะครับ ไม่เกิน15นะครับเกิน15ไปก็ไม่ดีนะครับสำหรับไดชาร์จ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการตรวจเช็คไดชาร์จนะครับแล้วก็ CCA แบตเตอรี่ แล้วก็นำมาให้ดูนะครับท้ายคลิปว่าคันนี้มี CCA อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ CCA ที่ต้องการสำหรับเครื่อง 1,600 รุ่นนี้นะครับอัลติสรุ่นนี้เครื่อง 1,600 นะครับ มี ค่า CCA เท่าไหร่ที่เครื่องยนต์ต้องการนะครับเดี๋ยวผมจะนำมาให้ดูท้ายคลิปนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน มาเดี๋ยวเรามาวัด ค่าแบตเตอรี่กันนะครับค่า CCA นะครับอันนี้เป็นรถอัลติสนะครับเครื่อง 1,600 นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า CCA แบตอยู่เท่าไหร่นะครับสำหรับเครื่อง 1,600 นะครับ CCA ที่รถต้องการนะครับ CCA ที่ไดสตาร์ทต้องการจากแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ 208 นะครับ208 CCA นะครับ อันนี้คือเราจะมาเช็คกันว่ารถคันนี้นะครับมีกี่ C ไดแบตลูกนี้นะครับมีกี่ CCA ตอนนี้นะครับ ก็ นะครับอันนี้ดูเบื้องต้นนะครับ แบตคันนี้เพิ่งเปลี่ยนมานะครับเมื่อ วันที่ 22 เดือน 1 นะครับปี 63 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโวลต์ของแบตเตอรี่กันนะครับโวลต์เดิมๆของแบตเตอรี่นะครับเป็น 12.78 นะครับ ก็ถือว่าไฟใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ค่า CCA กันนะครับ ค่า CCA นะครับอยู่ที่ 543 นะครับ เมื่อกี้ผมได้บอกไว้แล้วนะครับว่า รถคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ 1,600 ต้องการ CCA อยู่ที่ 208 CCA นะครับ เพราะฉะนั้นมี 500 กว่า สตาร์ท 200 สบายๆครับ แบตลูกนี้ยังใช้ได้อีกนานนะครับ ไฟยังเหลือเฟืออยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการสตาร์ท นะครับ ให้ดูว่าไดชาร์จเนี่ย มันทำงานอยู่ที่กี่โวลต์นะครับ ไดชาร์จที่ดีนะครับ จะต้องเกิน 13.3 ขึ้นไปนะครับ กลางๆคือ 14 นะครับ ไม่เกิน 15 นะครับ เกิน 15 ไปก็ไม่ดีนะครับ มา เดี๋ยวเราจะมาทดสอบสตาร์ทรถกันนะครับ ว่ารถคันนี้จะมีโวลต์ชาร์จอยู่ที่ กี่โวลต์นะครับ ไปครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทกัน เอากุญแจมานะครับ เสียบเข้าไป สตาร์ทนะครับ มา เดี๋ยวเรามา วัดไดชาร์จกันนะครับ คีบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ กดเปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบไดชาร์จ ว่าชาร์จกี่โวลต์นะครับ คันนี้ชาร์จอยู่ที่ 14.22 นะครับ แสดงว่าไดชาร์จคันนี้ยังดีอยู่นะครับ ไฟยังแรงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ชาร์จแบตได้แน่นอนนะครับ หมดห่วงนะครับ อันนี้ก็เป็นการเช็ค ให้ฟรีนะครับ หลังจากที่ติดตั้งรีโมทกับเรานะครับ เราจะทำการตรวจเช็คแบตเตอรี่นะครับ วัดค่า CCA วัด การชาร์จนะครับ โวลต์ในการชาร์จให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาลูกค้านำรถไปใช้นะครับ มันจะได้พร้อม สำหรับการใช้งานจริงๆนะครับ ไม่ใช่มาถึงร้านเราแล้วนะครับ แบตไม่ดี พอเวลาติดตั้งรีโมทไปแล้ว มันก็จะไปมีปัญหาต่อระบบไฟอื่นนะครับ เช่นกดรีโมทได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เพราะว่าบางทีแบตอ่อนนะครับ